สวัสดีครับผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับอินโนวานะฮะเครื่องเบนซินเหม็นมากเลยนะฮะคันนี้ก็มาเลยไล่ระบบท่อใหม่หมดเลยนะครับคันนี้มาดูงานใต้ท้องรถนะครับสแตนเลสที่ใช้ สามศูนย์สี่ หนามิลห้านะฮะดัดด้วยเครื่องจักรดัด ซี เอ็น ซี นะครับดูสักก่อนนะฮะ คันนี้ก็ติดตั้ง catalytic ใหม่เข้าไปนะครับที่ที่ตรงนี้นะฮะ ก็เพื่อที่จะกรองกลิ่นคันนี้ cat มันถูกผ่ามาแล้วด้วยอายุที่มันวิ่งมานานแล้วแหละ cat เก่าก็เลยพังไปเจ้าของไม่อยากให้กลิ่นท่อเหม็นนะฮะแล้วก็ดูแนวโน้มว่าท่อมันผุก็เลยยกเป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่หนามิลห้าดัด ซี เอ็น ซี หมดเลยดูดิ นะไหลรอยทอดนะครับ เราก็ฝังเซ็นเซอร์ไว้ตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ตัวท้ายเพราะว่ามันจะจับ ค่าความร้อนว่ารถมี cat ไฟจะได้ไม่โชว์แล้วนะฮะทีนี้มีพักกลางสูตรลูกหนึ่งนะครับ ไม่ได้ดังเกินแล้วก็ มีหม้อพักท้ายนะครับอันนี้เป็นสูตร เอส ยู วี หรือรถแบบใช้งานนะเสียงไม่ดังมากนุ่มๆนะครับ งานท่อท่อนท้ายก็จะดัด ซี เอ็น ซี อย่างนี้นะครับ นะฮะ ไม่ขาดแน่นอนนะใช้กันชั่วชีวิตนะครับ พร้อมปลายแบบ ลมดำนะฮะ ยิงโลโก้ Akrapovic นะครับ สนใจนะครับอินโนวาหรือรถทุกรุ่นมีปัญหาเรื่องท่อ cat พังหรือท่อพังเนี่ย มาไล่ให้มันวิ่งขึ้นให้มันหายเหม็นเนี่ยสำหรับรถใช้งานมาท่อซิ่งได้เลยจบแน่นอนครับ